เพราะความรู้นำมาสู่การสร้างสรรค์โลกที่ดีกว่าเดิม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ จึงสร้างปัจจัยที่พรั่งพร้อมสำหรับการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ประตูสู่การสร้างสรรค์ความรู้สู่วงวิชาการระดับนานาชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ศูนย์กลางแห่งการค้นคว้าวิจัยที่ไม่เคยหยุดยั้งการพัฒนาเพื่อการเสาะแสวงหาองค์ความรู้ใหม่ร่วมกัน สงขลานครินทร์ หนึ่งในมหาวิทยาลัยชั้นนำของประเทศที่เข้มแข็งในการผลิตบัณฑิตและบริการวิชาการ โดยมีการวิจัยเป็นฐานเพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาลและนำความรู้มาพัฒนาท้องถิ่นภูมิภาคและประชาคมโลก มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มุ่งมั่นที่จะก้าวสู่ความเป็นสถาบันแห่งความเป็นเลิศทางวิชาการในภูมิภาคเอเชีย โดยพัฒนาบนพื้นฐานการเรียนรู้ด้วยประสบการณ์และการปฏิบัติจริง พร้อมเปิดกว้างสำหรับนักวิจัยทุกระดับ ด้วยหลักสูตรที่เอื้อต่อการค้นคว้าวิจัยในทุกสาขาความรู้ เปิดโอกาสในการเรียนรู้อย่างกว้างขวางหลากหลายรูปแบบในหลายระดับการศึกษา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ พร้อมสนับสนุนการค้นคว้าและงานวิชาการทุกด้านทุกสาขาด้วยบุคลากรผู้เชี่ยวชาญและมีคุณภาพ การเรียนการสอนที่ครอบคลุมกว่า 200 สาขาวิชา และอุปกรณ์อันทันสมัย รวมทั้งปัจจัยที่เอื้อต่อการศึกษาวิจัยในทุกด้าน หลากหลายด้วยทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมที่สนับสนุนงานวิจัยในทุกวิทยาเขตอย่างเพียงพอ ทั้งยังกระจายครอบคลุมทั่วทั้งภูมิภาค เพื่อให้การค้นคว้าวิจัยมีทางเลือกมากมายยิ่งขึ้น โดดเด่นด้วยสาขาวิชาที่มีความเป็นเลิศในภูมิภาค และเป็นที่ต้องการของประเทศ ซึ่งบางสาขาเปิดสอนที่นี่เพียงแห่งเดียวในประเทศไทย และเข้มข้นด้วยโปรแกรมการสอนในหลักสูตรนานาชาติ ที่ผลิตบัณฑิตเพื่อรองรับกับการเติบโตทางเศรษฐกิจ และความเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลก เช่น สาขาการโรงแรมและการท่องเที่ยว และบริหารธุรกิจหลักสูตรนานาชาติ มีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน และมีผลงานในวารสารต่างประเทศ รวมถึงนำเอารูปแบบการเรียนรู้ที่ประเมินผลได้มาใช้ในการเรียนการสอนเพื่อให้มีคุณภาพมากขึ้น ด้วยมาตรฐานการเรียนการสอนที่ทัดเทียมนานาชาติ เราจึงมั่นใจว่าบัณฑิตของเราจะมีความเป็นหนึ่งด้วยผลงานวิชาการที่เทียบเท่าระดับสากล เพราะทุกผลงานจากเราต้องมีคุณภาพ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์จึงจัดให้มีระบบประกันคุณภาพอย่างเข้มข้นในระดับบัณฑิตศึกษา และมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ผลวิจัยที่ได้จึงไม่เพียงแต่นำไปใช้ได้จริง ทั้งในด้านการพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม แต่ยังเป็นการเสาะแสวงหาความก้าวหน้าทางวิทยาการต่างๆ อันจะนำไปสู่การสร้างองค์ความรู้ใหม่ๆในโลกแห่งการค้นคว้าวิจัยเพื่อประโยชน์สุขแห่งมวลมนุษยชาติ และนำผลงานออกเผยแพร่สู่สายตานานาชาติได้อย่างเต็มภาคภูมิ เราจึงพร้อมแล้ว ที่จะเป็นผู้นำในการค้นหาและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาการอันเป็นพื้นฐานขององค์ความรู้ใหม่ในโลก และเป็นผู้นำทางวิชาการในสาขาที่สอดคล้องกับศักยภาพพื้นฐานของภาคใต้ พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับสถาบันชั้นนำทั่วทุกมุมโลก เพื่อเป็นพันธมิตรแห่งพัฒนาการสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการอย่างแท้จริง การยอมรับจากหลายสถาบันที่ล้วนเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่า มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ไม่หยุดยั้งที่จะพัฒนาและก้าวหน้าอย่างมั่นคงเพื่อให้ทันสมัยทันโลกและเป็นสากลอยู่เสมอ ด้วยความเข้มแข็งทางวิชาการและความพร้อมในทุกด้าน จะทำให้มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ก้าวสู่ความเป็นหนึ่งในระดับภูมิภาคเอเชีย ที่จะผลิตบัณฑิตและผู้เชี่ยวชาญด้านการค้นคว้าวิจัย โดยเปิดโอกาสให้นักวิจัยจากทั่วทุกมุมโลกได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์องค์ความรู้ใหม่อย่างไม่มีที่สิ้นสุด เพื่อเป็นแสงสว่างนำทางสู่การพัฒนาอันมั่นคง และยั่งยืนของประเทศไทยและประชาคมโลก เพราะความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเรียนรู้เท่านั้นแต่อยู่ที่การนำไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดแก่มวลมนุษยชาติ